นอนละเมอ นอนละเมอเรื่อยลูกก็ว่าทำไมแม่เข้าพระเจ้าทำไมนอนละเมอผีเข่าไม่รู้ตัวเจ้าของไม่รู้จนตกเตียง จนตกเตียงจนนอนกับพื้นเดี๋ยวนี้ขอบคุณพระเจ้า ที่มาที่นี่ <laughs> มาโบสถ์ที่นี่พระเจ้ารักษาให้หายละเมอก็ขอบคุณพระเจ้า ที่นี่ก็แน่นหน้าอก กินข้าวก็แน่นนักลัดนั่นนี่ก็ขอบคุณพระเจ้าหาย แล้วก็ กินน้ำไหลมาทางไหลมาทางปอด ก็หาย เจ็บป่วยอะไรก็หายหมดขอบคุณพระเจ้าที่นี่ ไปเซลที่หนองกี่ก็ขอบคุณพระเจ้า อาจารย์วางมือว่า ให้ มีความรัก <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้า เจ้าให้ความรักเนาะก็รักเขาก็ไม่ค่อยเป็นอะไรดอกก็มีแต่เขาเกลียดเองก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ลูกมา โอ้ยลูกตุ้ยว่าไงพระเจ้าน่ะรักลูกตุ้ยป่ะเขาก็ยิ้ม แม่ก็รักลูก ลูกพระเจ้าก็รักลูกบางเขาก็ยิ้มเขาก็ไม่ต่อต้านลูกชาย
ครับ
ที่เขาชอบดื่มเหล้า ก็ขอบคุณพระเจ้ามาก ขอบคุณพระเยซู อาเมน
อ่า